ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ค่ะก็ ก็เอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เอิ่ม ถ้าให้เล่าแบบสั้นๆเลยก็เอ่อ เราโดนเขาเรียกไงดีอะคะเหมือนเราเราถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่อยู่กับมิโน่กับแฟนคลับค่ะแล้วก็ เอิ่ม มีคนเดินเข้ามาถามว่าเออเหมือนแบบ กลัวเราเหรออันนี้คือพูดในคำสุภาพนะให้ แล้วเราก็บอกว่าเปล่า <laughs> ถ่ายรูปกับแฟนคลับอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว อ่า รู้ตัวอีกทีนึงก็ <laughs> มีคนเอาของมาฟาดหัวข้างหลังอะไรเงี้ยค่ะเราก็ล้มลงไปตอนนั้นก็มึนช็อก อ่าหลายอย่างค่ะความรู้สึกมันเหมือนแบบมันวนเวียนไปหมดแล้วก็ อ่าตอนลุกขึ้นมาได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็อืม ก็เขาเรียกไงดีเหมือนยอม เขาเรียก ยอมยอมเดินออกมาอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าตอนรู้สึกเหมือนเขาเรียกไงอ่าสติกลับเข้ามาค่ะเราก็แบบใครทำ อะไรเงี้ยถามว่าใครทำเราเกิดอะไรขึ้นแบบคือปวดหัวมากไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยแล้วคือ ตัวเราก็เคยกะโหลกร้าวมัน มันก็เลยคิดคิดยิ่งขึ้นนะคะมันคิดมากไปหมดเลยแบบคือมันปวดขนาดนี้แสดงว่า <laughs> อ่าอะไรเกิดขึ้นข้างในไหมหรืออะไรอย่างนี้แล้วอ่าเราก็ไม่เห็นคู่กรณีแล้วตอนนั้น ไม่เห็นเลย แล้วอยู่ดีเขาก็กลับมา อ่ารอบที่สองนะคะอ่าก็อ่าเหมือนที่เห็นกันในคลิปอะค่ะก็อันนั้นก็คือจุดสองที่ทุกคนเห็นกันอาจจะแบบว่า คิดว่าเออไอเนี่ยแม่งแค่ <laughs> อาละวาดเมาอะไรเงี้ยแต่ว่าความจริงเราไม่ใช่เลยค่ะเราแค่อ่าโดน กระทำเป็นรอบที่สองนะคะแล้วก็ อ่า พยายามปกป้องตัวเองแล้วก็มีการตะโกน ว่าใครทำแล้วก็ทำทำไมอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นเราล้มไปนานไหมคะจังหวะที่เราถูกตี
ใช่ อ่าน่าจะ สำหรับตัวหนูแล้วมันทุกอย่างมัน มันจำมันจำไม่ค่อยได้เลยอะค่ะมัน <sighs> ใช่ แต่แต่ตัวหนูเองคิดว่าคิดว่าอยู่ข้างล่างนานอยู่เหมือนกันอยู่บนพื้นนานอยู่เหมือนกันนะ
คือเรารู้จักคู่กรณีไหมครับ
แฟนเราโดน
ไม่ไม่รู้จักเลยไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยทักทายกันมาก่อนเลยมันเลยเจ็บเจ็บใจมากๆค่ะ
แค่เรายืนถ่ายรูปกับแฟนคลับเนี่ยนะคะ
เจ็บใจ
แล้วก็มีคนมาตีเราข้างหลัง
ใช่ค่ะคืออ่าเรายืน happy คือต้องบอกทุกคนเลยว่าคืนนั้นเป็นคืนที่เขาเรียกไงมัน มันเป็นวันที่หนู happy มากแล้วมีความสุขมากจริงๆ เอ่อมันเลยเอฟเฟกต์กับหนูมากเพราะว่า จะกลับบ้านแล้วจริงๆอะค่ะแล้วอยู่ดีๆมันต้องมีเรื่องแบบนี้มาเกิดขึ้น
อืมแล้ววันนั้นเราไปทำอะไรในสถานที่นั้นคะ
อ่าวันนั้นไปทำอะไรก็อ่าหมายถึงภูเก็ตหรือว่า
ที่ที่ที่สถานที่ที่มันเกิดเหตุตรงนั้น
ค่ะ อ๋อค่ะก็อ่าที่จริงแล้ววันนั้นมีการอ่านัดทานข้าวกันกับคุณพ่อคุณแม่ของทางอ่า มิโน่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อ่า ได้มีการเขาเรียกว่าไงดีคุยเรื่องงานกันนะคะ อ่าแล้วหลังจากนั้นอ่าเราก็เลยคุยว่าเออ ไปข้างนอกหน่อยไหมแบบจะได้รีแลกซ์เพราะ ตัวหวายเองก็เขาเรียกว่าไงดีเหมือนไม่ได้ ออกไปไหนบ่อย ขนาดนั้นขนาดเมื่อก่อนแล้ว ดื่มก็ไม่ไม่ดื่ม อ่า ตอน ไปก็เขาเรียกว่าไงดีไปเข้าไปที่อ่าไปไปเที่ยว ที่ผับก่อนค่ะ พอไปเที่ยวผับเสร็จออกมาจะขึ้นรถจะไปถึงรถแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นเลยใช่
รู้สึกไหมคะว่ามีใครคอมเมนต์เราก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ไม่ ตัวหนูเอง คือเราไม่ได้สังเกตเขาไม่เห็นเขาไม่ ไม่เลย
ตอนอยู่ในผับนี่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าเหมือนว่าทำให้ใครกระทบกระทั่งกับใครหรือเปล่า
ไม่ได้ไปเดินชนใครไม่ได้ โดนโดนเดินชนนมไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
เสียงเราโวยวายดังอะไรอย่างเงี้ยไหมคะอยู่ในผับ
ไม่ค่ะอยู่ในผับ ตัวหวายเองรู้ว่า วันนั้นมีสติเต็มร้อยค่ะ
อย่างในข่าว
มีสติเต็มร้อยมาก
แล้ววันนั้นเราได้ดื่มไหม
ไม่ค่ะ อย่างที่บอกก็มีสติเต็มร้อยแล้วก็แฮปปี้มาก ตอนอยู่ข้างในเรามีความสุขไม่ได้ ตั้งใจที่คือ ไม่เข้าไม่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกคนคิดว่าหนูจะอยู่ดีๆเข้าไปมีเรื่องกับใครหรือว่า <laughs> มีปัญหากับใครไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
อืมอย่างตัวเราเองไม่ได้ดื่มแฟนเราได้ดื่มไหมคะ
อ่ะถามว่าแฟนได้ดื่มไหมอ่าได้ดื่มค่ะ แต่ว่าได้ดื่มน้อยค่ะขวดเบียร์ขวดเดียว
อืมแสดงว่ามันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์
คือเอาจริง ๆ แล้วอยากที่จะให้ทุกคนตัดเรื่องแอลกอฮอล์ไปสักที เพราะว่า มันไม่ได้อย่างที่พี่บอกค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์เลย แล้วก็อ่าถ้า อยากจะทราบ <laughs> ว่ามีอ่าแอลกอฮอล์ในสายเลือดไหมอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าไม่เชื่อหวายก็ลองโทรคุยกับสารวัตรได้เลยค่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้เราเคยมีกระทบกระทั่งกับใครในเขตพื้นที่ที่ภูเก็ตมาก่อนไหม
อ่าตัวหวายเองไม่เคยนะคะ จริงๆไม่ไม่เคยค่ะ ไม่ไม่เคยไป มีเรื่องกับใครหรือว่าไปหาเรื่องใครในถิ่นของเขาเลยไม่ใช่อย่างนั้น
ก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ที่ภูเก็ตเราเหมือนกันปะคะที่เคยทะเลาะวิวาทอะไรเงี้ยจะเกี่ยว
ค่ะไม่มันไม่เกี่ยวแน่นอนค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะในเรื่องของปีใหม่ ก็จะพูดให้ทุกคนฟังอีกรอบ เพื่อนหนูเป็นคนโดนหนูไม่ได้โดนอะไรเลย คนที่มากระทำผู้คู่กรณีของเพื่อนหนูก็ไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวหนูเลย ค่ะ หนูก็เหมือนกันไม่ได้แตะเขาเลย มีแต่เขาทำเพื่อนหนูแล้วหนูตกใจแล้วก็ถามว่าทำไมทำเพื่อนฉันทำไม
แต่คราวนี้กลับมาโดนตัวเอง
กลับไปเกิด กับเราเอง
คราวนี้ใช่
อืม
โดนเลยค่ะ แล้วโดนแบบโดน โดนแบบงงๆ ไม่เข้าใจว่าเขาทำเราทำไม
แล้วตกลงเราได้คุยได้เคลียร์กันเรียบร้อยยังฮะที่ถึงโรงพัก
ทางตัวหวายเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าไงดี อยากที่จะทราบจากฝั่งเขาเหมือนกันว่าเขารู้สึกไง แต่ว่า อ่า มีแค่ฝ่ายชายได้มาคุยกับ อ่า มิโน่ค่ะ ว่า อ่า ทราบว่าผู้หญิงผิดจริง
อืม
อืม
แล้วก็ อ่า ถ้ามีอะไรต้องการความช่วยเหลือก็บอกได้ แต่ว่าเขาขอไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าไงดี ไม่ ไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรมาก ไม่ออกสื่ออะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเราเองได้มีโอกาสไปแจ้งความอะไรไว้ไหมฮะวะ
สำหรับหวาย เอ่อ เรื่อง เรื่องแจ้งความเหรอคะอ๋อเรื่อง
อ่าแจ้งความ
เรื่องโรงพักใช่ไหม <laughs> ทุกคนถามว่าทำไมไปก็ อ่า หลังจาก อ่า เกิดเหตุจุดที่สอง หนูเป็นคนบอกคุณตำรวจเองว่าอยากที่จะไปสถานีตอนนี้ ไปโรงพักตอนนี้ แล้วคือเพื่อนเราอะไรเงี้ยฮะ ทุกคนก็บอกว่าจะไปดีหรอ เดี๋ยวเป็นข่าวนะ เราบอกก็เราโดน ฉันไม่สน ฉันโดน พอไป คือตอนนั้นเราก็ยังคิดว่า อ่ะ มันอาจจะยังเป็นเรื่องที่ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่โต แต่เราโดน ตอนนั้นเราเจ็บ เราอยากที่จะเคลียร์กับคู่กรณี ถ้าเคลียร์กันไม่ได้ โอเค แจ้งความ แต่ในเมื่อคู่กรณีไม่มา ตอนนั้นเราเจ็บมาก แบบ หนูเชื่อว่าพี่ๆคงไม่เข้าใจ มัน มันปวดศีรษะจริงๆ มันปวดแบบ คือคิดว่าจะตายอ่ะ
อืม
ตำรวจ คุณตำรวจ คุณตำรวจกับสารวัตรก็เลยบอกว่า ไปโรงพยาบาลเหอะ เขาไม่มาแล้ว แบบไปเหอะ แบบไปเหอะ
อืม
แบบไม่ต้องรอ แล้วเขาก็เลยพา พาไปค่ะ
อืม
อาการตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะหวาย
อ๋อ ตอนนี้ค่ะก็ เอ่อ เหมือนมัน <laughs> สะเทือนใจมากกว่า มันยัง มัน เอ่อ ยังช็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ที่มาวันนี้ก็ เอ่อ เขาเรียกไงดี อืม กลับไปหนูว่าหนูคงรู้สึก accomplish อะไร เพราะหนูก็ไม่ได้ เขาเรียกไงดี มันเหมือนสภาพจิตใจมันยัง ยังไม่พร้อม แต่ก็อยากออกมาบอกทุกคนมาก อยากออกมาเล่าให้ทุกคนมาฟังมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท้ายที่สุด ท้ายจบวันนี้ไปหนูก็รู้ว่าหนูจะรู้สึกดีใจที่ได้ออกมาพูด แต่ถามว่าสภาพจิตใจโอเคไหม มันไม่ ไม่ดีแล้วค่ะ
หวายขอย้อนกลับนิดตอนนั้นไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอว่าไงบ้าง
อ๋อ เอ่อ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ อ่า บอกว่าโดนทำร้ายร่างกาย
อืม
ฟันธงแล้วก็มี อ่า รอย เอ่อ บวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตรงศีรษะใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่า มีช้ำ อ่า บนใบหน้าดวงตา แล้วก็มีแผลบนตัว มีรอยช้ำบนตัวค่ะ แล้วก็ขอให้แอดมิด ไม่ยอม admit ค่ะกับแล้วก็ตอนกลับไปเช็คอีกรอบ หมอก็บอกว่าต้อง admit แล้วก็ต้องทำเอ็กซเรย์แต่หนูก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าต้องกลับรีบกลับมากรุงเทพค่ะ
คดีความที่โรงพักเราได้แจ้งความไว้ไหมสรุปแล้ว
อะไรนะคะ
ได้แจ้งความ
ได้แจ้งความ
ยังค่ะยังเลยค่ะ
อ่า
ยังไม่ได้แจ้งใช่ค่ะตอนนี้ก็
ก็คือจะไม่ดำเนินคดี
อยากดำเนินคดีนะคะแต่ว่าอันนี้ต้องรอคุยกับผู้ใหญ่ค่ะ คือมันไม่ได้เป็นเขาเรียกไงดี มันไม่ได้แล้วแต่หวายคนเดียวด้วยอ่าแล้วก็ตัวหวายเองก็อยากที่จะ protect ตัวเองปกป้องตัวเองอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องรอคุยกับผู้ใหญ่ แล้วก็รวบรวมอ่าหลักฐานทั้งหมดค่ะ
หวายได้คุยกับคู่กรณียังอะครับ
อะไรโทษที
ได้คุยกับคู่กรณียังครับผม
เอ่อทางคู่กรณียังไงเอ่ย
ได้คุยหรือยังครับ
ไม่ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้อะไรเลย แล้วก็แค่นั้นนะคะไม่ไม่ไม่ค่อยอยาก
เขา มีการเขามีการโทรมา
เมื่อกี้หวายบอกว่าแฟนแฟน
ใช่อันนั้นน่ะ
ติดต่อมาทางแฟนของหวายเพื่อพูดคุยแค่นั้นเท่านั้น
ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเท่านั้นเลยไม่ได้มีคุยกับผู้หญิงหรืออะไรเลย
ไหม
แล้วก็ไม่ไม่คิดที่จะเจอเร็วๆนี้หรือคุยกับเขาด้วย
เพราะว่า
เพราะอะไรอะคะ
เออสักหนูแค่ไม่ไม่ไม่อยาก associate myself with คนแบบที่ทำแบบนั้นอีกแล้ว แล้วก็โทษที่หนูคิดคำไม่ออกจริงๆ แล้วมันแบบ
ไม่อยากเจอหน้าเขาเลยประมาณนั้นแหละ
ใช่ค่ะมันมันเหมือนมันเจ็บใจมาก แล้วก็อ่า มันไม่เหมือนเดิม ตัวหนูไม่เหมือนเดิมแล้ว
แสดงว่าหวายหวายยังช็อกในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
ใช่ค่ะช็อกมากค่ะ แล้วก็สภาพจิตใจไม่ดีค่ะแบบไม่ดีเลย
แต่หวายไม่อยากรู้หรอคะว่าทำไมเขาถึงมาทำเราเนี่ยทำไมเราไม่คิดที่จะคุยกับเขา
คือตัวหวายเองแล้วอยากรู้มากค่ะ เชื่อว่าอยากรู้มากกว่าทุกคนอีก แต่ว่าถามว่าตอนนี้มันเจ็บไหมมันเจ็บมากแล้วคือ มันหาเหตุผลอย่างอื่นไม่ได้จริง ๆ นอกจากที่ว่าเขาอาจจะไม่ชอบเรามาอยู่แล้ว หรืออาจจะไม่ชอบผลงานเราอะไรเงี้ยเขาถึงมาทำเพราะว่ามันอะไรไงดีมันไม่เคยเจอไม่เคยคุยเลยมาก่อนจริงๆอะมันหาเหตุผลให้เขาไม่ได้
มันไม่น่าเกี่ยวกับเรื่องหึงหวงหรืออะไรที่มันเกิดขึ้น
ไม่ค่ะแน่นอนแบบหนูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะหนูรู้ว่าหนูอาจจะพูดไปแล้วทุกคนแค่
เราเคยถามคนของเราไหมคะว่าเขารู้ว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมอะไรเงี้ยคนของเรา
ใช่นะคะ
เราเคยถามคนของเราไหมคะว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหมอะไรเงี้ย
หมายถึงนีโน่
แฟน
ค่ะก็เอ่อ
ว่ารู้จักผู้หญิงคนนี้ไหม
ไม่ค่ะ ถามแล้วค่ะ ก็นางบอกไม่ไม่รู้จักค่ะ ก็คงเป็นแฟนใหม่ของพี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่
ไม่ไม่ไม่หรือว่าแฟนใหม่ของใครนะ
แฟนใหม่ ของพี่คนนี้ของใครอะคะ
ของของพี่คนที่โทรมาหาค่ะ
อ๋อ
ว่าแบบโทรมาเคลียร์ให้ว่า เออ sorry ที่เกิดขึ้นแบบผู้หญิงผิดจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าแฟนเรากับแฟนของผู้หญิงคนนี้คือมีสัม
ไม่
รู้จัก
ไม่ค่ะ คือเขาพี่เขาอ่าพี่ผู้ชายเป็นเพื่อนกับทางเพื่อนของมิโน่อีกที อย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนในกลุ่ม
ใช่ ค่ะ คือเป็นกลุ่มแล้วคือเขาก็รู้จักกันห่างๆอยู่แล้ว ใช่
แต่วันนั้นไม่ได้ไปด้วยกันใช่ไหมคะ
อะไรนะคะ
ไปอยู่โต๊ะเดียวกันไหมครับ หรือว่าอยู่คนละโต๊ะ
ไม่ไม่ได้อยู่โต๊ะเดียวกันค่ะอยู่คนละโต๊ะค่ะ
อืม
อยากให้
อ่ะแล้วเราไม่ถามเราไม่ให้แฟนเราถามเขาว่าจริงๆเรามาทำร้ายเราเพื่ออะไร
ถามแล้วค่ะ ไม่รู้ค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่รู้ค่ะ ผู้ชายบอก ผู้ชายบอกไม่รู้ขอโทษแล้วก็ไม่เมาค่ะเกินร้อยทุกคนค่ะโทรถามสารวัตรได้ค่ะ ใช่ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเกินร้อยหมดค่ะ แต่ถ้าพูดไปแล้วก็
หวายคะสรุปโดนทำร้ายร่างกายตรงไหนบ้างตีหัว
เอ่อโดนฟาดหัวกับขวดแล้วก็อ่า
ขวดฟาด
ขวด
เอาขวดฟาดหัว
ขวดแก้วนะคะ
ใช่ แล้วก็
ร้ายแรงมาก
อ่าโดนเขาเรียกว่าไงดี จุดที่สองก็ จะบอกว่าโดนซ้อมแต่ก็เออโดน
เห็นบอกว่ามีตะลุมบอลลงไปซ้อมไปด้วย
มันดู ด้วยนะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
ซ้อม หรือโดนตะลุมบอลครับ
ซ้อมแบบไหน
เอ่อโดนอืม
ขอ
หรือว่าตอนนี้เอ่อค่ะ ก็นั่นแหละ เท่าเท่าที่พูดไปแล้วก็
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของ
คดีอ่ะแล้วมันมีผลกระทบยังไงกับที่มันเป็นกะโหลกร้าวอยู่แล้วบ้างครับที่โดน
อันนี้เอ่อเท่าที่เช็คนะคะเช็คจากภายนอกอย่างเดียว เขาบอกว่าขอให้มาเอ็กซเรย์ขอให้เข้า admit เถอะแล้วหนูก็ยังไม่ยินยอมไป แล้วก็ยังไม่ได้กลับไปจนวันนี้เลยค่ะ
เรากลัวมันมีปัญหาอะไรร้ายแรงไหมคะ
ก็กลัวค่ะ ตอนนี้ก็ยังปวดอยู่แต่ว่าหนูแค่ ตอนนี้ที่ไม่ไม่ค่อยอยากออกไปไหนเลยอะแล้วก็ไม่อยากเจอผู้คน อันนี้เป็นครั้งแรกที่ เอ่อออกได้ออกไปไหนหลังจากเรื่องทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วเจอคนเยอะขนาดนี้
อืมจริงๆ
หนูก็ขอโทษด้วยถ้าสมมติว่า
เอออยาก
หนูแบบ
อยากบอกอะไรกับใครที่เขาตีความในคลิปผิดไป
อืมก็อยากจะบอกว่า เอ่ออยากให้ทุกคนเข้าใจหนูด้วย แล้วก็ยอมฟังยอมรับฟังหนูบ้าง เปิดใจให้หนูบ้าง ก็เป็นคนเหมือนกันเข้าใจว่าอืมในคลิปทุกคนที่ทุกคนได้ดูกัน มันไม่ได้มีภาพเยอะไม่ได้เห็นหนูหรืออะไร แต่อยากที่จะอธิบายไปว่าที่ได้ยินเสียง ที่ได้ยินหวายตะโกนหรืออะไร มันเป็นเพราะว่าเราโดนทำค่ะ แล้วเราโดนทำเราตกใจ มันต้องมี พูดบ้าง มันต้องมีถามบ้าง จะให้เราแค่มาโดนทำแล้วก็ยืนนิ่งๆเฉยๆ หรือว่าแค่ยืนร้องไห้มันมันมันไม่มันไม่ใช่อะค่ะ คนเราโดนทำแบบนั้นมันต้องตกใจอยู่แล้วอะแล้วในชีวิตนี้หนูพูดเลยหนูไม่เคยโดนใครทำแบบนี้แล้วไม่เคยโดนใครเอาของมาฟาดหัวใส่หัวหนูเลยค่ะ
โอเคนะคะขอคำถามสุดท้าย
วันนั้นวันนั้นมันมีความสุขยังไงครับเป็นวันพิเศษของเราหรือ
ก่อน
ขออนุญาตคำถามสุดท้ายนะคะ
อะไรนะคะ เอาคำถามไหนดี
เอาวันเอาวันวันนั้นก่อนที่จะหวายตอนแรกหวาย
ที่บอกว่ามีความ
มัน happy มาก
เป็นพิเศษสำหรับเรายังไง
มีความสุขในวันนั้น
วันวันแรก
วันความสุขใช่ไหม
ใช่
ก็เอ่อคือเขาเรียกว่าไงดีตัวของหวายเองก็มีความเครียด มีความเศร้าจากอ่าหลาย ๆ อย่างเหมือนกันปีนี้อ่ากับตัวหวายเอง ถ้าเป็นครอบครัวของหวายเพื่อนของหวายแฟนของหวายก็จะพอรู้อยู่บ้าง ว่านั่นแหละ แต่ว่าวันนั้นมันเป็นวันที่เขาเรียกว่าไงทีมันมันขอโทษทีมันแค่ คือมันยากมากที่หนูจะมีความสุขได้ทั้งวันจริง ๆ มันไม่ได้เป็นเรื่องปกติสำหรับหนูค่ะ มันช่วงนี้มันเครียดเอ่อช่วงก่อนที่ทุกอย่างเกิดขึ้นมันเครียดหลายอย่าง ทั้งเรื่องเรียนทั้งเรื่องทำงานด้วยค่ะ มันก็เลยเสียใจตรงนี้ เพราะว่าเราพยายามที่จะมีความสุขมาก ๆ ในวันนั้น
โอเคนะคะ
อ่ะจริงๆหวายต่อจากนี้ไปจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ
อันนี้ก็ต้องคุยกับผู้ใหญ่ก่อนจริง ๆ นะคะ แล้วก็อ่านะคะ
ทางครอบครัว
ขอขอบคุณทุกคน
ทางครอบครัวเราว่าไงบ้างคะเกิดเรื่องนี้
ทางครอบครัวก็เป็นห่วง ทั้งเป็นห่วงทั้งคอยอยู่ข้างๆปลอบใจตลอดเพราะเขารู้ว่า เราเป็นคนยังไงเขารู้จักเราดีที่สุดอะเนาะพ่อแม่เราใช่ค่ะ แล้วก็บอกตลอดว่าอย่าเครียดอย่าคิดมากอะไรเงี้ย เพราะว่าข่าวก็คือข่าวแล้วก็เราก็รู้ความจริงเป็นยังไง
เขาอยากให้เราไปแจ้งความไหมคะทางครอบครัว
ก็อยากเหมือนเขาเขาก็อยากที่จะให้เรา happy อะค่ะ อะไรที่ลูกอยากเขาก็โอเค ถามว่าเราอยากไหมเราก็มันก็มีความรู้สึกที่อยากแต่ว่า เราก็เห็นใจเขานิดนึงเหมือนกันไม่อยากพูดแบบนี้เลย
คือแสดงว่าถ้าไกล่เกลี่ยได้ก็จะไกล่เกลี่ย
หนูไม่เข้าใจว่าไกล่เกลี่ยว่า
คือตกลงเจรจา
คือตกลงกันยอม
อ๋อถ้ายอม
ความ
ถ้าเขาเข้ามาขอโทษ
เออ
มันค่ะ แต่ว่าเนี่ยเขาหนูว่าเขาไม่เข้ามาขอโทษแน่
โอเคนะคะ
อ่ะแล้วแล้วแฟนเราว่ายังไงบ้างครับ
แฟนแฟนเราว่าไงบ้างคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
แฟนก็ เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงแล้วก็รู้สึกสงสาร
ถ้าเขามาขอโทษจะให้อภัยไหมคะ
อืมอะไรคะ
ถ้าเขามาขอโทษจะให้อภัยไหมคะ
ก็อืม มันยากค่ะเพราะว่า
โอเคนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ยาก
เราจะกลับไปเหยียบป่าตองอีกไหมครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
กลับไปไหมครับผมหรือว่ายังไง
ก็ไปคือยังไงเราก็เอ่ออยากกลับไปอยู่แล้ว แต่คงไม่ไม่ไปแถวที่นั้นเร็วๆนี้หรืออะไร เพราะว่า กลัวโดนโดนแน่ๆ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูป
เอาไหว
ค่ะ
เอา